สวัสดีครับน้องๆทุกคนชาว Roblox ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Vanguards นะครับผมตอนนี้ map ก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับผม น้องๆคนไหนที่ไม่มีตัวละครดีๆก็ ต้องเริ่มต้นในการ AFK ก่อนเนาะก็เติมโค้ดที่เขาแจกมาเลย3โค้ดนะครับผมแล้วก็เอาไปสุ่มตัวละครได้ตัวอะไรดีๆเท่าที่เราได้มาก็ เอามาเล่นได้เลยนะ ถ้าได้ตัวคิสรุนี่จะเป็นตัวที่ดีมากเลยแนะนำเอามาใช้ในการ AFK นะมันค่อนข้างจะตีเร็วนะครับผมเนี่ย มันค่อนข้างจะตีเร็วมาก แล้วก็ฟาร์มเราจะได้เพชรหลักๆเราหาเพชรเราก็ได้ Star Pass ด้วยนี่ในนี้ก็จะมีพวกของมากมายที่อยู่ในนี้นะ ด่านที่เราจะใช้ฟาร์ม ก็จะเป็นด่าน ดาวนาเมกนะด่านแรกเลย ด่านยอดนิยมเลยเพราะว่าทำไมมันง่ายและมันจบไว และมันได้ถั่วได้เงินได้เพชรทีละ80ของพี่น่าจะจบอยู่ประมาณ5นาทีนิดๆนี่แหละ5นาทีนิดๆเท่าที่ลองมานะ5นาทีนิดๆส่วนโปรแกรมที่จะใช้นะครับผมก็จะเป็นโปรแกรม เจ้าเก่าเราเลยนี่เป็นโปรแกรมนี้ครับผม Auto Clicker นะ เป็นโปรแกรมนี้ใช้ประจำ กดนี่เลยครับผมโหลดหาโหลดได้เลยนะพิมพ์ชื่อหาโหลดได้เลยใน Play Store นะ แล้วพี่ก็กดอันนี้นะครับผม New นี่เป็นอันใหม่นะ โอเคแล้วก็เข้าแมปมาได้เลยนะครับผม จะสอนตั้งแบบง่ายๆนะถ้าน้องๆเรียนรู้มาน้องๆใช้เป็นแน่นอนโปรแกรมนี้ใช้ไม่ยาก ไป ใช้ได้ทั้งในคอมทั้งในโทรศัพท์แหละโปรแกรมเนี้ยโอเคด่านนี้นะครับผม นานาเมกด่านแรก normal พอเพราะว่าตัวละครเราไม่ได้โหดพอที่จะเล่น Nightmare ผ่านนะ เน้นรอบเอาฟาร์มบ่อยๆเอา พอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมเราก็เลือกที่ยืนได้เลยเราอยากยืนจุดไหน ที่ยืนตรงนี้แล้วกันใกล้ๆหน้าบ้านดีจะได้จบไวๆโอเคครับผม ปุ่มแรกที่เราจะตั้งนะครับผม ตั้งไปที่ อันนี้ก่อนเลย นี่นะเริ่มเวฟนะ เริ่มเวฟ โอเคปุ่มที่2นี่คือจะเป็นตัวละครที่เราต้องการตั้งพี่จะตั้งเป็นคิสรุแล้วกัน และตำแหน่งที่3จะเป็นตำแหน่งที่ต้องการให้มันยืน พอเริ่มเกมมาเงินเราน่าจะยังตั้งไม่ได้พี่จะตั้งไว้ตรงกลางนี้แล้วกัน โอเคแล้วก็รอเงินมาก่อน รอเงินมาปุ๊บเพราะว่าถ้าเราเล่นใน พวกโทรศัพท์หรือ คอมอ่ะมันจะไม่เหมือนกันไงเพราะว่าของคอมอ่ะมันจะตั้งได้เลยแต่ว่าของในโทรศัพท์มันต้องกดยืนยันการตั้งอีกรอบนึง โอเคพอมันเงินพอแล้วเราก็ลองกดเล่นดูก่อนรอบนึงปุ๊บอ่ะพอเล่นปุ๊บเห็นไหมมันมีปุ่มแพนให้เราสร้าง แล้วก็ตั้งเลข4มา ตั้งไว้เลย โอเคลองตั้งดูก่อน โอเคมันต้องตั้งตรงนี้นะตั้งตรงรูปนิ้วเนี่ย โอเคอ่ะตั้งแล้วนะครับผมมันก็จะตั้งละ เนี่ยเราก็ดูระยะเนี่ยเห็นไหมแบบเนี้ยถือว่าฉิบเฉียด ไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วก็ขยับไปก็ได้ ขยับไปอีกก็ได้นะเพื่อให้มันแบบ ตีครอบคลุมมากกว่ากันอะมากกว่าเดิม โอเคต่อไปก็ปุ่มที่5ก็จะเป็นปุ่มกดซ้ำตัวอีกรอบหนึ่งเพื่อจะได้ทำการให้มันเด้งหน้าจออัปเกรดขึ้นมานะเนี่ยพอมีปุ่มอัปเกรดปุ๊บ เราก็ตั้งปุ่ม6มาเพื่อให้มันอัปเกรดให้เรา โอเคเนี่ยก็จะประมาณนี้ มันก็จะวนๆเนี่ยอันเนี้ยเสร็จละรอบหนึ่ง เสร็จละเซตหนึ่ง โอเคลองดูว่ามันอัปเกรดไหมโอเคมันอัพละ เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละมันก็จะวนๆ ก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้ ปุ่ม restart อะ ถ้าพี่จำไม่ผิดอะมันน่าจะอยู่ตรงประมาณตรงปุ่มเนี่ยตรง cancel เนี่ย ตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ย cancel พี่จะตั้งไว้ก่อน ปุ่มหนึ่งหรือว่าจะจริงๆเราจะตั้งตอนจบก็ได้นะ อันนี้ก็จะถือว่า เสร็จละอันนี้คือเสร็จแล้วหนึ่งตัวถ้าเราอยากให้จบเร็วๆอ่ะ พี่แนะนำให้ตั้งอีกตัวหนึ่งก็ได้หรือจะตั้งกี่ตัวก็ได้แล้วแต่เราเลย ตั้งหลายๆตัวก็อาจจะจบเร็วขึ้น เพราะว่ามันช่วยทำ damage ไงมันจะช่วยกระจาย damage กันไวขึ้นไงพี่จะตั้งอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะโอเค8ตรงนี้ แล้วก็ ตั้งหน้าบ้านเลยรอบเนี้ยอีกตัวหนึ่งที่จะตั้งข้างหน้าเลยเพื่อให้มันแบบ มอนออกมายิงมอนออกมายิงเลยโอเคแล้วก็ เลือกตัวเลือกตำแหน่งวางแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็ ปุ่มยืนยันว่าจะตั้ง โอเคเรียบร้อยแล้วก็ตั้งปุ่มที่11เพื่อคลิกตัวซ้ำ มันก็จะประมาณนี้แหละ มันเหมือนกันทุกๆแมป พอกดตัวซ้ำเสร็จจะขึ้นหน้าต่างอัปเกรดโอเคปุ่มอัปเกรด แล้วปุ่มที่13พี่ก็จะเป็นปุ่ม รีจอยอีกรอบหนึ่ง กดไปไม่เป็นไรยังไงมันก็วนเท่าเดิมอยู่แล้วโอเคเรามาเช็คดูว่ามันจะตั้งอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า โอเคตั้งเป็นที่เรียบร้อยอยู่นะ ตั้งอยู่ตั้งอยู่ ตั้งให้แล้วก็อัปเกรดให้ด้วย แบบนี้ก็จะไวขึ้นหน่อยไอ้เลือดลดเนี่ยเพราะว่าตอนแรกพี่ตั้งช้าไปหน่อยไงมันเลยเลือดลดแต่ว่าถ้าเริ่มเว็บต่อไปมันน่าจะไม่ลดละ นี่จะเป็นเทคนิคการตั้งนะจะตั้งอีกก็ได้นะจะตั้งตัวอีกก็ได้ เพราะด่านแรกอะมันง่ายอยู่แล้วไง เราจะตั้งตัวเพิ่มอีกหลายๆตัวเลยก็ได้ เราอยากเอาตัวไหนมาเก็บเวลเราก็เอาตัวมาใส่ช่องไว้ก็ได้ แต่ว่าพี่คิสรุอ่ะพี่ว่าคิสรุอ่ะมันค่อนข้างตีเร็วไงมันแบบ ยิ่งตีเร็วเรื่อยๆอ่ะ มันลด cooldown skill มันทำให้ตัวมันตีเร็ว ถึง damage มันจะไม่ได้เวอร์มากแต่ว่ามันตีเร็วไง ข้อดีมันอ่ะมันเคลียร์มอน พวกด่านแรกๆไวดี เนี่ยมันก็จะกดวนๆไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆ ระหว่างนี้เราก็เช็คก่อนก็ได้ว่าเอ้ยเราจะตั้งตัวไหนเพิ่ม หรืออะไรยังไงลองปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์หรือว่าตามที่เราต้องการเห็นไหมเนี่ยแค่2ตัวก็อัพตันละ ถ้าน้องไม่มีตัวมิดตัว legend ก็ใช้ตัว epic ก็ได้ ดูตัวที่เรามีอ่ะ แล้วที่มันดูที่มัน damage แรงๆก็ได้หรือว่าดูตัวที่มันตีเร็วๆอ่ะ เพราะว่าด่านแรกมันง่ายอยู่แล้ว จริงๆอ่ะไม่ต้องสุ่มตัวเติมโค้ดเก็บเพชรไปเฉยๆก็ได้ใช้ลูฟี่ยังผ่านเลยตัวที่มันแจกอ่ะไม่ใช่สิมันมี3ตัวใช่ไหมล่ะตอนเล่นใหม่มันแจก3ตัวใช่ปะ หรือคนละ map พี่น่าจะจำ map ผิดหรือเปล่า มันจะเลือกให้เลือก3ตัวละครอ่ะ ตัวฟรีก็ยังไหวเลยตัวระดับ rare ก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสเรื่องแบบเฮ้ยพี่ผมไม่มีตัวคิสรุเลยทำไมใช้ไม่ใช้ได้ไหมครับอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงนะเรื่องตัว มันเป็นด่านแรก เขาทำมาให้เล่นง่ายอยู่แล้ว โอเคมันก็จะประมาณนี้นะมันก็จะเนี่ยตีไปเรื่อยๆเนี่ยแต่บอสออกมาก็หายแล้ว ก็จะวนกดไปเงี้ยไปเรื่อยๆ เห็นไหมเงินมันเหลือด้วย เงินมันเหลือด้วยมันตั้งตัวเพิ่มได้อีกอยู่แล้ว ถ้าเราต้องการเลือกที่จะเพิ่มอีกนะ บอสออกมาแล้วบอสเลือด 2,000 เองเห็นไหมคิซุรุเลือด damage เท่าไหร่300ที3วิ แป๊บเดียวเห็นไหม เนี่ยถ้าตั้งตัวอีกก็จะทำ damage ได้เร็วขึ้น โอเคจบเรียบร้อย มันก็จะได้ของได้เพชรแล้วก็เราก็มาดูปุ่ม rejoin รอบนึงว่ามัน restart อีกรอบนึงว่ามันตรงหรือเปล่า อย่างเงี้ยไม่ตรงนะ อย่างงี้ไม่ตรง เราจะทำไงเราก็เลื่อนลงมาดิ ไหม แล้วก็เลื่อนลงมาแค่นี้เอง ไม่น่ายาก ปุ่มแรกด้วยเพื่อให้มันตรงโอเค โอเคเห็นไหมเราจะได้เพชร100เอ้ยไม่ใช่ได้เพชร80ได้ทอง100ได้ถั่วเอาไว้ให้ตัวละครเรากินแล้วก็ได้ เวลตัวละครอีกแล้วก็ได้ part ด้วย ได้เวลพาร์ทอีกโหได้หลายต่อเลยเริ่มเล่นแรกๆก็ฟาร์มก่อนส่วนตัวพี่ก็จะฟาร์มแหละช่วงแรกๆโอเคเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า เช็คอันนี้ไม่ได้กดอะไรเลยนะ ให้มันเริ่มเอง พี่ว่าพี่ปรับปุ่มนิดนึงดีกว่า ปรับ ตรงนี้ให้มันมาตรงนี้นิดนึงให้มันโดนปุ่ม cancel ด้วย โอเคประมาณนี้แหละ ก็รอเงินเด้งดู ปั๊บโอเค เร่ง speed เลยแล้วกันเราดูตอนจบว่ามันจะจบไหม มันน่าจะจบอยู่แล้วแหละมันไม่ยากขนาดเนี้ยแล้วปล่อยอย่างเงี้ยแหละทั้งวันทั้งคืน ปล่อยพอฟาร์มเพชรตัวพอตัวที่เราชอบมาแล้วก็ออกไปสุ่ม หรือว่าจะ ตัวที่ชอบมาตอนแรกก็อย่าเพิ่งไปสุ่มก็เก็บเพชรดองไว้ก่อนแล้วก็ค่อยออกไปสุ่มทีเดียว การันตีก็ได้ เร่งวิดีโอให้แล้วกันนะจะได้ดูจะได้จบไวๆ โอเคทุกคนมันก็จะประมาณนี้แหละเนาะมันก็น่าจะผ่านแล้วแหละพี่ว่ามันน่าจะไวขึ้นถ้าตัวละครเราเวลเยอะขึ้นถ้าเราปล่อยบ่อยๆนานๆเนี้ยแต่เวลตัวละครเราเยอะมันก็น่าจะจบไวกว่าเดิมแล้วก็ที่สำคัญคือ เวลเพิ่มเสร็จ damage เพิ่มจบไวได้เพชรไวขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ยังไงก็ดูเป็นแนวทางแล้วก็เลือกปรับใช้เข้ากับสถานการณ์ตัวเองนะครับผม ดูไว้ให้เป็นแนวทางเฉยๆถ้าน้องๆเกะกะคิดว่าปุ่มมันเกะกะน้องๆก็กดตรงนี้ได้นะเนี่ย เพื่อปิดปุ่มได้เราก็จะไม่เห็นปุ่มเนี่ย ก็ได้ละ รอบละ5นาทีถ้าเวลเยอะขึ้น damage เยอะขึ้นอาจจะไม่ถึง5นาทีก็ได้อาจจะ4นาทีนิดๆ4นาทีกว่าก็ได้นะครับผมไงก็ขอบคุณสำหรับ คนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะยังไงก็อย่าลืม กดไลค์พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวยังไงช่วงเย็นๆอาจจะมี live stream นะอาจจะฟาร์มแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ขอตัวไป AFK ก่อนแล้วกันนะครับผมขอให้ทุกคน enjoy กับการฟาร์มนะไปละบ๊ายบาย